สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุ่นก็อยู่กับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะคะ ซึ่งน้องนุ่นนะคะก็ได้พูดสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Galaxy ตัวท็อปตัวนี้ไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนอย่างเช่นตัวของหน้าจอของเขานะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วนะคะ ความละเอียดแบบ WQHD+ ค่ะ แสงสว่างของเขาเนี่ยก็สูงขึ้นถึง 25%นะคะ แล้วก็มีความสว่างสูงสุดถึง 1,500 nit นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ CPU ก็มาพร้อมกับตัว CPU Exynos 990 RAM มีให้เลือก8 GB แล้วก็ 12 GB ส่วนความจุนะคะ มีให้เลือกอยู่ที่ 256 GB นะคะ แล้วก็ 512 GB ค่ะ มาพร้อมตัวของ 4G หรือว่า LTE แล้วก็มีตัวของ Hyperfast 5G มาด้วยนะคะ ส่วนตัวของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัว Ultra นะคะ ก็อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบ Fast Charge นะคะ อยู่ที่ 25 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จเพียงแค่ 30 นาทีเนี่ย ได้ถึง 50%ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ใน Note 20 Ultra เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับการสแกนใบหน้านะคะ แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือใต้จอนะคะ แบบอัลตราโซนิกซึ่งตัวนี้นะคะได้ทำมาเป็น 2D แล้วก็ 3D ร่วมกันค่ะทำให้การสแกนลายนิ้วมือของเรานะคะ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือสเปคคร่าวๆของตัว Note 20 Ultra นะคะ ซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้องนุ่นจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดู 10 ฟังก์ชันน่าใช้นะคะ หรือว่าฟังก์ชันมาใหม่ในตัวท็อปของตัว Note 20 Ultra นี้ค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามน้องนุ่นไปดูกันเลยค่ะ มาที่ฟังก์ชันแรกกันเลยนะคะ จะเป็นฟังก์ชันของ Advanced Air Action ค่ะ ซึ่งทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าตัวของ Note 20 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวปากกานะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะมีฟังก์ชันท่าทาง Air Action นะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน ปัดไปทางซ้ายนะคะ ทางขวาสลับกล้องต่างๆนะคะ หรือว่าขึ้นลงแบบนี้เพียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Ultra มาใหม่เนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวของ Air Action มานะคะ อีก 5 ท่าทางค่ะ ก็คือลงจากซ้ายไปทางขวาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการย้อนกลับค่ะ แต่ถ้าเรา ลงจากขวาไปทางซ้ายตรงนี้จะเป็นการเรียกแอปล่าสุดนั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นการขึ้นและลงนะคะแต่สักครู่ ขึ้นไปแล้วก็ลงแบบนี้นะคะ จะเป็นการกลับหน้าโฮมนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราอยากเลือกแบบ Smart Select นะคะ จะตัดภาพต่างๆในนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ลงแล้วก็ขึ้นนะคะ แบบนี้ก็จะเป็น Smart Select ขึ้นมาให้นะคะ ตรงด้านล่างไม่ว่าจะเป็นการตัดแบบสี่เหลี่ยม ตัดแบบบ่วง วงกลม หรือว่าตัดแบบไฟล์ GIF นะคะ หรือว่าตัดแล้วก็ปักหมุด ตรงนี้ก็สามารถทำได้เลย หรือว่าใครนะคะที่อยากจะแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งงานค่ะ ก็คือทำเป็นตัวของ Air Action แบบ Zigzag นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเขียนลงไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ตนะคะ การ เป็นดินสอหรือว่าไฮไลท์นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบปากกาตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถเก็บบันทึกนะคะ ไปที่ตัวของแกลเลอรี่หรือว่าแชร์ไปที่แอปพลิเคชันต่างๆ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับตัวโน้ตนั่นก็คือ Samsung Note ที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ซึ่งในตัวของ Note 20 Ultra นะคะ เขาจะมาพร้อมกับ Samsung Note แบบใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะ แบ่งหน้าค่ะนี่ค่ะ แบ่งหน้าแยกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้การจดบันทึกนะคะ มีความสะดวกแล้วก็แยกอย่างชัดเจนนะคะ ง่ายขึ้น เป็นการเขียนไว้บนข้อความตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวโน้ต 10 หรือว่าโน้ต9 โน้ต8เนี่ยก็จะมีการแยกนะคะ ระหว่างการพิมพ์และการเขียน แต่ถ้าเป็นตัวของโน้ต20 นะคะ เขาจะรวมไว้เลยค่ะ ถ้าตรงของการพิมพ์ตรงนี้เราสามารถที่จะไฮไลท์หรือว่าแก้ไขได้เลย ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือเป็นการนำเข้า PDF นั่นเองค่ะ ตรงนี้สะดวกนะคะ ต่อการใช้งานมากขึ้น เราไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะคะ เป็นแอปพวกเขียน PDF ต่างๆ ตรงนี้สามารถเข้า Samsung Note แล้วก็สามารถแก้ไขงานได้เลยค่ะ ข้ามไปยังจุดด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการที่จะเปิดตัวของคลิปเสียงมานะคะ แล้วเขาก็จะมีการไฮไลท์นะคะ ว่าตอนนี้คลิปเสียงที่พูดเนี่ยเราจดไว้ถึงตอนไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลย ถ้าด้านนี้นะคะก็จะมีการจัดโฟลเดอร์นะคะ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ไว้ได้ค่ะ เป็นโฟลเดอร์สมุดบันทึกปิดหน้าจอตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Screen Off Memo นั่นเองค่ะ ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการนำเข้าไฟล์ PDF ค่ะ ถ้ากดไปแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มไฟล์ PDF แล้วก็แก้ไขงานได้เลย ส่วนในตัวของโน้ตนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะ ไปอยู่ตรงด้านบนตรงกลางได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแยกนะคะ ระหว่างตัวของปากกาแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นไฮไลท์ตรงนี้ก็แยกให้เลยทำให้เราเนี่ยมีความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ เขียนไปนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตามได้เลยค่ะ ตรงนี้ถ้าเวลาไฮไลท์เนี่ยเขาก็จะไปอยู่ด้านหลังของตัวข้อความทำให้ข้อความมีความเด่นขึ้นนะคะ มีบ่วงมีการปรับตัวหนังสือนะคะ ให้เป็นแบบตรง มีการแปลงลายมือนะคะ เป็นตัวพิมพ์ค่ะ มีการแปลงเป็นตัวของรูปทรงได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาทำ PowerPoint อะไรอย่างนี้ก็จะมีความง่ายขึ้น ด้านบนก็จะมีพวกการแชร์ต่างๆ สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะคะ เพิ่มแท็ก หรือว่าการจัดเรียงหน้า template หน้าแบบนี้ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะเลือก template แค่ตรงนี้อันเดียวก็กดไปได้เลยแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าจะเลือก template นะคะ แค่หน้าใดหน้าหนึ่งหรือว่าใช้กับทุกหน้าก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็ถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ได้กับทุกหน้าแบบนี้นะคะ ก็สะดวกการใช้งานนะคะ ส่วนตรงนี้สามารถแนบไฟล์รูปภาพ PDF นะคะ รูปภาพหรือว่ากล่องข้อความต่างๆนะคะ ลงมาได้เลย สมมุติเราจะทำ PowerPoint หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Samsung Note แบบใหม่แบบคร่าวๆค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่อไปนะคะ น้องนุ่นถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ว้าวมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันของ Advanced Single Take ค่ะ เขามีการอัปเกรดขึ้นมานะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะคะตัวของเวลาได้ค่ะ ตรงนี้เพิ่มเวลามาให้นะคะ จากปกติเนี่ยแค่ 10 วินาที ตรงนี้เพิ่มมาให้ถึง 15 วินาทีค่ะ แล้วเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะถ่ายกี่วินาทีนั่นเอง ตรงนี้นะคะเป็นการถ่ายแบบว่ากดครั้งเดียวสามารถได้รูปภาพนะคะ และวิดีโอมากสูงสุดถึง 14 แบบเลยนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ชอบไปเที่ยวชอบโพสต์ภาพลงโซเชียลนะคะ ถ่ายครั้งเดียวก็สามารถเลือกภาพได้หลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ ตรงนี้เอาสัก 5 วินาทีนะคะ ตรงนี้ กดถ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆเอาขยับตัวหน่อยค่ะ ชู2นิ้วชู2นิ้ว <laughs> พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่ค่ะ ก็จะมีการประมวลผลนะคะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะมีรูปภาพขึ้นมาให้นะคะ ด้านข้างจะมีบอกว่าได้รูปภาพนะคะ และวิดีโอกี่แบบตรงนี้ถ่ายไปเพียงแค่ 5 วินาที ได้วิดีโอและรูปภาพรวมกันถึง 8 แบบค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็จะเลือก เขาก็จะเลือกตัวภาพที่ดีที่สุดมาให้นะคะ มีวิดีโอนะคะ มีแบบว่าภาพอัตราส่วน1:1ให้ มีปรับฟิลเตอร์ให้นะคะ หรือว่าเป็นการกรอภาพที่เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้หมดเลย ตรงนี้เป็นบูมเมอแรงนะคะ ก็มีเหมือนกัน หรือว่าเป็นวิดีโอแบบภาพย้อนกลับนั่นเองค่ะ ค่ะ และฟังก์ชันที่โดดเด่นอีกหนึ่งฟังก์ชันของกล้องนะคะ ซึ่งตัวของ Note 20 Ultra เนี่ยจะมาพร้อมกับการซูมนะคะถึง 50 เท่าค่ะ เหมาะกับคนนะคะที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็เก็บรายละเอียดแบบใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 0.5 เท่านะคะ 2 เท่า 4 เท่า 10 เท่า หรือว่าสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 50 เท่านั่นเองค่ะ ซูมไปแล้วนะคะ ก็ยังได้ภาพที่มีความละเอียดที่ชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยขวามือนะคะ จะมีภาพพรีวิวให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เราซูมไปที่ตรงไหนค่ะ ค่ะ และส่วนใครนะคะที่ชอบถ่ายวิดีโอตัว Note 20 Ultra นะคะ ก็จะมาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอนะคะแบบ 8K นั่นเองค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัววิดีโอมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เข้ามาที่โหมดวิดีโอแบบนี้เลยค่ะ กดที่ตรงอัตราส่วนนะคะ เขาก็จะมี 9:16 8K ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 8K ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่สูงสุด 5 นาทีนะคะ สามารถกดถ่ายรูปได้นะคะ หรือว่าถ่ายไปแล้วเนี่ยสามารถไป snap ภาพนะคะ ในตัวของแกลเลอรี่ได้ค่ะ ตัวของการถ่ายวิดีโอ 8K นี้นะคะ สามารถที่จะเลือกถ่ายนะคะ ในโหมดวิดีโอปกติก็ได้ หรือว่าจะไปเลือกถ่ายนะคะ ในโหมดของวิดีโอแบบโปรได้ค่ะ นี่ก็คือภาพที่ได้จากการ snap ออกมานะคะ ก็ยังมีความละเอียดแล้วก็ความคมชัดค่ะ ค่ะและโหมดของ Pro Video นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ สามารถที่จะปรับนะคะได้หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของความละเอียดหรือว่าอัตราส่วนนะคะของวิดีโอเป็น 21:9 ได้ค่ะ ในความละเอียด 8K ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวของ อัตราส่วน 21:9 นะคะ สามารถปรับได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 4K 60 frame rate นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังสามารถที่จะปรับนะคะตัวของไมค์ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้กำหนดที่มาของไมค์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังนะคะ ต่อผ่าน USB หรือว่าตัวของบลูทูธค่ะ ปรับพวกเอฟเฟกต์หรือว่า ISO ต่างๆนะคะ เป็นพวกของความสว่างต่างๆได้เลย และยิ่งกว่านั้นนะคะ ยังสามารถปรับการซูมนะคะ ให้มีความ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เวลาซูมเข้าไปนะคะ ก็จะมีความ smooth แล้วก็มีความ สวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ในโหมดของ Pro Video ค่ะ และฟังก์ชันนะคะที่ถือว่าเป็นทางลัดให้การใช้งานของเราเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลย ก็คงหนีไม่พ้นกับตัวของแอป Edge นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวแอป Edge นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนหน้าตาไปนะคะ ตรงนี้ก็จะถ้าเราปัดตัวของด้านข้างออกมานะคะ จะเป็นทางลัดหน้าจอแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเซตไว้เป็นพวกกล้อง พวก Chrome หรือว่า YouTube แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ค่ะ กดเข้าไปที่ดินสอแบบนี้นะคะ ก็จะมีแอปทั้งหมดในตัวเครื่องค่ะที่ขึ้นมาให้นะคะ สามารถ กดได้นะคะว่าตัวแอปไหนที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่นตัวของโทรศัพท์นะคะ Google Drive นะคะ ปฏิทินหรือว่ารายชื่อแบบนี้นะคะ ก็นำเข้ามาได้ค่ะ ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ลบออกไปได้ค่ะ และพิเศษของตัวแอป Edge นะคะ ถ้าสมมติเราเปิดแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเปิดตัวแยกหน้าจอได้เลยนะคะ พร้อมกันก็กดค้างออกมาแบบนี้ค่ะ เอาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการแยกหน้าจอค่ะ แต่ถ้าเรานะคะกดค้างออกมาแบบนี้แล้วก็วางไปเลยนะคะ จะเป็นการสร้างหน้าต่าง pop-up ขึ้นมานั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เลือกใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น สามารถใช้แอปพลิเคชัน 2 แอปนะคะ หรือว่า 3 แอปเนี่ยในครั้งเดียวได้ค่ะ ส่วนการตั้ง 2 หน้าจอนะคะ เราสามารถกดค้างได้ หรือว่าจะแตะเพียงแค่ครั้งเดียวก็ได้ค่ะ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่จุด 3 จุดนะคะ หรือว่าเลือกแตะตรงนี้ได้เลย สมมติน้องนุ่นเปิดนะคะ เป็นตัวของ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราปัดแผงเอดนะคะ เปิดเป็นปฏิทิน ตรงนี้ก็แยกหน้าจอได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นตัวแผงเอดหรือว่าแอปเอดตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะคะ เป็นแผงเอดต่างๆ เช่นเป็นพวก Live Message ผู้คนการเลือกอัจฉริยะนะคะ เปลี่ยนได้ ปัดออกมา 2 ทีนะคะ ก็จะเป็นการเลือกอัจฉริยะค่ะ และถ้าท่านใดนะคะที่ชอบแอปใช้แอปพลิเคชันไหนบ่อยๆนะคะ สามารถล็อกนะคะตัวแอปพลิเคชันนั้นนะคะ ไว้ใช้ได้นะคะอย่างรวดเร็วค่ะ เวลาที่เราเคลียร์แอปอื่นไปนะคะ ก็ยังสามารถที่จะใช้แอปนั้นเปิดเรียกมาได้เลยค่ะ ก็คือวิธีการนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นพวกหน้าต่างนะคะของแอปที่เราใช้อยู่ ถ้าสมมุติน้องนุ่นนะคะ ใช้เป็นตัวกล้องบ่อยนะคะ ก็กดที่ไอคอนของกล้องแบบนี้ แล้วก็เปิดเอาไว้เพื่อการเริ่มที่รวดเร็วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Quick Launching เปิดไว้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะล็อกแอปนะคะสำหรับการเริ่มด่วนนะคะ ถ้าเราปิดไปทั้งหมดตัวของกล้องนะคะ ก็ยังอยู่ที่หน้านี้นะคะทำให้เวลาที่เราอยากจะใช้งานเนี่ยก็มีการเรียกขึ้นมาใช้ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะ และฟังก์ชันถัดไปนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันของการแชร์ไฟล์นั่นเองนะคะ สามารถแชร์ไฟล์จากตัว Samsung Galaxy เครื่องหนึ่งนะคะ ไปยังอีกเครื่องหนึ่งค่ะ ได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นตัวของไฟล์งาน รูปภาพหรือว่าตัวของวิดีโอค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะคะ วิธีการนะคะ สมมติถ้านุ่นจะแชร์ตัวของไฟล์รูปภาพจาก Samsung Galaxy Note 20 Ultra ตัวนี้นะคะ ไปยังตัวของ Note 20 นะคะ น้องนุ่นก็เลือกรูปภาพมาค่ะ แล้วก็กดแชร์ทางด้านล่าง จะมีคำว่าการแชร์ใกล้เคียงนะคะ ขึ้นมาให้ตรงนี้ค่ะ กดได้เลยค่ะ ทีนี้เขาก็กำลังจะหาอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงนะคะ เครื่องที่เราจะรับไฟล์นะคะ ให้เปิดตัวของ Nearby Share ตรงนี้ไว้ค่ะ ก็จะขึ้นเลยนะคะ อย่างรวดเร็วเลยว่าเป็นตัวของ Galaxy Note 20 ก็กดได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็กดยอมรับได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าเป็นการแชร์ไฟล์นะคะ ได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะนี่ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบการใช้งานแบบ PC นะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันใหม่ค่ะ ก็คือเป็นตัวของ Samsung DeX นะคะเวอร์ชันแบบ Wireless โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมหรือว่าอุปกรณ์พ่วงใดๆเลยนะคะ สามารถที่จะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ยิงไปที่ตัวของทีวีนะคะ ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าโปรเจคเตอร์ได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะก็คือเข้ามาที่ตัวโทรศัพท์นะคะ ปัดแผงด้านบนลงมานี้ค่ะ จะมีคำว่า DeX ตรงนี้ขึ้นนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเขาก็จะขึ้นมานะคะ การเชื่อมต่อแบบไร้สายสามารถเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ ก็จะเป็นตัวของ Samsung ตัวนี้ค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็กดเริ่มตอนนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีการส่งขึ้นไปนะคะกำลังเชื่อมต่อกับ Samsung Galaxy นี่ค่ะ แตะเริ่มบนโทรศัพท์ของคุณเพื่อเริ่มนะคะ ตรงนี้ก็กดเริ่มได้เลยที่โทรศัพท์ แบบนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของตัว DeX นะคะ วิธีเปิดแป้นสัมผัสตรงนี้เขาก็จะมีบอกมาให้ปัดลงจากด้านบนของหน้าจอ นี่ค่ะ ปัดลงมานะคะ ใช้โทรศัพท์ของคุณเป็นแป้นสัมผัสก็คือเป็นเหมือนตัวของทัชแพดนั่นเองค่ะ นี่ทำเป็นเมาส์ได้นะคะแบบนี้ หรือว่าเราจะออกจากโหมดนี้นะคะ เวลาที่เราดูวิดีโอหรือว่า ดูทำงานในนี้เราสามารถที่จะเล่นนะคะ เป็นตัวของ Duo Mode ได้เลย ตรงนี้ก็ให้เปิดเป็นวิดีโอหรือว่าทำงานไปนะคะ ส่วนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเรายังสามารถที่จะเล่นอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูรูปภาพนะคะ หรือว่าเป็นการ ตอบกลับข้อความเป็นการอาจจะดู YouTube ในนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะส่วนเวลาที่เราอยู่ตรงหน้าทัชแพดตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ 3 นิ้วนะคะ ปัดหน้าจอเพื่อดูได้นะคะ ว่าตอนนี้เราใช้แอปพลิเคชันไหนอยู่แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งความละเอียดของตัว Samsung DeX นี้นะคะ ก็รองรับความละเอียดสูงสุดถึง QHD Plus นั่นเองค่ะ สามารถใช้เป็นทัชแพดได้นะคะ เปิดพวกทำงานนะคะ พวก Microsoft หรือว่าจะเล่นเกมก็ได้นะคะ ตรงนี้ ก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะต่อเป็นพวกแป้นพิมพ์นะคะ หรือว่าเมาส์เพื่อสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ ล็อกตัวของ Samsung DeX ก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกจากตัวของ DeX ก็ได้ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ 10 ฟังก์ชันน่าใช้ที่มาใหม่ของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ค่ะสำหรับตัวของคลิปหน้านะคะ ถ้านุ่นมีอะไรมาแนะนำนะคะ หรือว่ามีฟังก์ชันการใช้งานดีๆ มาแนะนำนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นุ่นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ